สำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับเรามาถึงวิธีการที่ 4 แล้วนะครับในการเพิ่มผู้ติดตามให้ได้ครบพันเร็วๆซึ่งในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปวิธีการที่เรียกว่าสายดาร์กเนอะซึ่งโค้ชบีไม่อยากแนะนำเลยนะแต่ต้องสอนไว้ให้รู้ว่าเขาทำแบบนี้กันได้ด้วยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าสายดาร์กเขาทำยังไงอ่ะ4สายดาร์กสอนให้รู้แต่ไม่แนะนำให้ทำนะครับโอเค อ่ะ สายดาร์กมีอะไรไปดูกันสายดาร์กอย่างแรกเลยคือซื้อช่องใช่ครับคุณอ่านไม่ผิดคุณฟังไม่ผิดคุณสามารถซื้อช่อง TikTok ได้ซื้อแบบว่าผู้ติดตามครบพันมาเลยคุณซื้อมาเลยแล้วเขาขายกันไม่เท่าไหร่ผู้ติดตาม1,000เนี่ยเขาขายกันแค่100กว่าบาท200เท่านั้นเองวิธีการทำยังไงไปซื้อช่องผู้ติดตามครับทำไมเสียงดังแป๊บนึงนะครับขอปิด เขาทำยังไงเดี๋ยวดูนะวิธีการนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ ไปที่ Facebook ของเราเลย นะครับไปที่ช่องค้นหาของ Facebook เรานะครับไปที่ Facebook ส่วนตัวเราแล้วก็พิมพ์ช่องค้นหาพิมพ์ไปที่ช่องค้นหานะแล้วก็พิมพ์คำว่าซื้อขาย TikTok เนี่ย พิมพ์คำว่าซื้อขาย TikTok พิมพ์ซื้อช่อง TikTok นะมันก็จะขึ้นมามันก็จะแล้วก็ให้เลือกไปที่คำว่ากลุ่มนะมันก็จะมีกลุ่มที่เขาขายช่อง TikTok เนี่ยเต็มไปหมดเลยหลายๆกลุ่มเลยคุณก็เลือกเอาสักกลุ่มสมมุติโค้ชบีเลือกเอากลุ่มนี้แล้วกันซื้อขาย TikTok คุณก็เข้าไปแล้วคุณก็เข้าไปในกลุ่มเนี่ยอันนี้มีสมาชิกแสนคน คุณก็เข้าไปร่วมกลุ่มเลยครับนะครับทำจากมือถือก็ได้นะไม่ต้องทำจากคอมใช้มือถือคุณพิมพ์ซื้อช่อง TikTok เนี่ย พิมพ์เลยพิมพ์จากมือถือคุณก็ได้ นะว่าซื้อช่อง TikTok พอคุณเข้ามาในกลุ่มแล้วนะครับคุณดูนะ มันจะมีแอดมินกลุ่มอยู่เนี่ย ดูนะวิธีการนะมันจะเขียนคำว่าผู้ดูแลตรงนี้เห็นไหมเนี่ยแสดงว่าคนนั้นเป็นแอดมินกลุ่ม เวลาซื้อขายช่อง TikTok เนี่ยเขาก็จะประกาศขายกันหน้ากลุ่มเลยครับเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นป่ะ เนี่ยเขาขายแล้วเนี่ยช่องเนี้ยช่องคิม2926คุณสามารถเอามือถือคุณอะหาช่อง ตามจริงๆในนี้ได้เลยว่ามีช่องจริงๆมีตัวตนจริงเปล่าถ้ามีเสร็จปุ๊บนะครับเนี่ยผู้ติดตาม 1,038 คนเขาขายอยู่ที่เท่าไหร่195 บาท โคตรถูกเลยแถมไลฟ์ได้3ระบบนี่เขาโชว์เลยเนี่ย ไลฟ์ได้นะเนี่ยไลฟ์ได้ไม่โดนระงับสิทธิ์การไลฟ์ผู้ติดตามครบพันแล้วอะไรเนี่ยเขาก็จะโชว์ไว้ว่าเนี่ยช่องเขาพร้อมขาย จริงๆคุณก็สามารถซื้อได้แต่ มันต้องมีข้อควรระวังอย่างแรกเลยนะที่คุณต้องระวังเลยนะเวลาซื้อขายระวังโดนหลอกหมายความว่าคุณโอนเงินให้เขาแล้วเขาไม่ส่ง username password เขาไม่เปลี่ยนชื่อช่องเขาเป็นชื่อเขาไม่เปลี่ยน username password ช่องเขาเป็นของคุณคุณเข้าไม่ได้คุณจ่ายเงินฟรี เพราะฉะนั้นวิธีการคือเวลาคุณจะซื้อขายช่องแบบนี้นะครับให้คุณทักไปหาเขาไอคนนี้มันเป็นคนขายใช่ไหมล่ะไอคุณชาเขียวเนี่ยคุณก็ส่งข้อความทักไปหาเขาแล้วบอกเนี่ยอยากซื้อช่องเนี้ยเท่าไหร่เขาก็บอกมาว่า195บอกว่าโอเคสนใจแต่ขอซื้อผ่านคนกลางนะต้องพูดอย่างนี้นะขอซื้อผ่านคนกลางนะซื้อผ่านคนกลางคืออะไรนะครับคือ จะมีคนกลางคนหนึ่งซึ่งปกติแล้วก็จะเป็นแอดมินกลุ่มเนี่ยคนเนี้ยนะครับก็บอกเขาว่าขอซื้อผ่านคนกลางให้คนกลางเป็นแอดมินกลุ่ม เขาก็จะให้แอดมินกลุ่มมาเป็นคนกลางให้คุณคนกลางคือ คุณจะโอนเงินค่าช่องเนี่ย195 บาทเนี่ยไปให้แอดมินกลุ่มก่อนไปให้คนกลางก่อน คนกลางก็จะเก็บเงินคุณไว้เขายังไม่โอนเงินให้กับเจ้าของช่องนะ แล้วเขาจะรอคุณเนี่ย เปลี่ยน username password นะ ของเขาจากช่องเก่าจากของคุณชาเขียวเนี่ยมาเป็น username password ของคุณให้คุณเข้า TikTok อันใหม่ที่คุณซื้อได้พอคุณทำอะไรเรียบร้อยแล้วย้ายช่องอะไรเรียบร้อย มาเป็นช่องของคุณแล้วเป็น password ของคุณแล้วเนี่ย ไอคนกลางที่มันโอนเงินเอาไว้195 บาทมันก็จะค่อยโอนเงิน195 บาทเนี่ยให้คนขายเพราะฉะนั้นคนกลางก็จะเป็นคนกันการต่างฝ่ายต่างหลอกกันไม่ให้คนซื้อมาหลอกและกันไม่ให้คนขายมาหลอกคุณเข้าใจยังอันนี้เขาเรียกซื้อผ่านคนกลางส่วนใหญ่ปกติแล้วเราจะใช้แอดมินกลุ่มนั้นน่ะเป็นคนกลาง กับวิธีการที่2คือ ซื้อกับแอดมินกลุ่มเลยก็คือก็ทักไปหาแอดมินกลุ่มคนนี้เนี่ยมันขึ้นรู้ได้ไงเป็นแอดมินกลุ่มก็เนี่ยมันมีคำว่าผู้ดูแล คุณก็ทักไปหาแอดมินกลุ่มแล้วก็บอกว่าเนี่ยสนใจอยากได้ช่อง TikTok เอาผู้ติดตามครบพันน่ะ มีช่องไหนแนะนำบ้างเขาก็จะแนะนำมาให้คุณเลยแล้วคุณก็ซื้อกับแอดมินกลุ่มเลยซื้อกับแอดมินกลุ่มก็ค่อนข้างจะไว้ใจได้มากกว่าซื้อ คนที่เขามาโพสต์กันในกลางกลุ่มเพราะเราไม่รู้ว่าคนในกลางกลุ่มคือใครถ้าเกิดคุณอยากซื้อคนในกลางกลุ่มคุณต้องให้แอดมินกลุ่มเป็นคนกลางแต่เกิดคุณซื้อทักแชทไปถามกับแอดมินกลุ่มคุณก็จะซื้อตรงได้เลยเพียงแต่แอดมินกลุ่มก็อาจจะบวก เขาอาจจะบวก คุณนิดหน่อยอันนี้แล้วแต่คุณนะแต่มันหลักร้อยคุณคิดดูเนี่ยผู้ติดตาม1,000เนี่ยมันแค่195หรืออย่างอันนี้เนี่ย เริ่มไลฟ์ได้แล้วเนี่ยผู้ติดตามอันนี้พันกว่าบาทเนี่ย ผู้ติดตาม 1,300 ผู้ติดตามพันกว่าบาทเนี่ยเห็นป่ะอย่างเงี้ยเขาก็โชว์กันตามหน้ากลุ่มเต็มไปหมดเลยเนี่ย ติดต่อสอบถามเนี่ยว่าง8บัญชีเนี่ยมันหลักร้อยกว่าบาท200กว่าบาทเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือข้อควรระวังข้อแรกคือระวังโดนหลอกข้อควรระวังข้อที่2คือ ที่เคยรู้มาก็คือว่ามันจะมีเจ้าของช่องเก่าเขาเนี่ยเขาเคยทำนายหน้ามาก่อนก่อนที่เขาจะมาขายให้คุณเนี่ยเขาเคยทำนายหน้ามาก่อนเขาเคยใช้บัตรประชาชนเขายืนยันตัวตนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาคุณย้ายมาเป็นช่องของคุณไอ้นายหน้าไอ้บัญชีบัตรประชาชนที่เขาเคยยืนยันเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนตามนะ มันก็ยังเป็นของเขาอยู่เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะซื้อคุณต้องถามอีกเรื่องหนึ่งคือ ช่องนี้เคยทำนายหน้ามาแล้วยังถ้าเคยมาแล้วไม่ให้ซื้อ เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณทำนายหน้ารับค่าคอมค่าคอมมันเข้าบัญชีเขาไม่ได้เข้าบัญชีคุณโอเคป่ะเพราะฉะนั้นถามก่อนเลยช่องนี้เคยทำนายหน้ามาก่อนแล้วหรือยังถ้าเขาบอกว่ายังโอเคแสดงว่า ซื้อได้คุณซื้อเสร็จคุณก็มันแนบยืนยันบัตรประชาชนของคุณเข้าใจยังถ้าเกิดเขาบอกเคยทำมาแล้วอย่าแนะนำว่าอย่าซื้อเพราะถ้าซื้อมันต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนบัตรประชาชนซึ่งไม่ใช่เสมอไปว่า TikTok มันจะให้เปลี่ยน เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นถาม2เรื่อง เรื่องแรกให้คนกลางเป็นคนซื้อขาย กับเรื่องที่2ถามว่าช่องนี้เคยทำนายหน้ามาก่อนไหมถ้าเคยทำไม่แนะนำให้ซื้อ โอเคป่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลสายดาร์กก็ไม่แนะนำอยู่แล้วโอเคป่ะโค้ชบีไม่ได้แนะนำอยู่แล้วสอนเอาไว้ให้รู้บอกเอาไว้รู้ว่าเขามีวิธีการทำอย่างนี้บางคนมัวแต่ไปนั่งปั้นช่องนู่นนี่นั่นน่ะจริงๆแล้วอ่ะมันมีวิธีการเยอะแยะคนไม่รู้ก็งมกันต่อไปไอ้คนรู้ก็แป๊บเดียวจบคุณเข้าใจยังอ่ะต่อมา นะ วิธีการต่อมาคือ ซื้อช่องไปแล้วใช่ไหมวิธีการที่2ครับปั๊มยอดผู้ติดตามปั๊มยอดผู้ติดตามทำไงปั๊มยอดผู้ติดตามทำไงครับ ปั๊มยอดผู้ติดตามทำไงครับ ก็ไม่มีอะไรครับคุณก็ไปหน้า Google เลยครับแล้วก็หาเลยครับ ก็เรียกอะไร ปั๊มเนี่ยนะ ปั๊มผู้ติดตาม TikTok เนี่ยขึ้นมาแล้วปั๊มผู้ติดตาม TikTok มีเต็มไปหมดเลยครับที่เขารับปั๊มผู้ติดตาม TikTok เนี่ยบริการปั๊มยอดผู้ติดตามอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยโค้ชบีไม่เคยพวกเนี้ยโค้ชบีไม่เคยใช้บริการนะ เนี่ย เทคนิคสร้างผู้ติดตามปั๊มเนี่ยปั๊มผู้ติดตามเนี่ย คุณก็ทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดแต่พวกเนี้ยมันจะได้ผู้ติดตามที่เป็นบอท เข้าใจคำว่าบอทไหมมันไม่ใช่คนจริงๆมันเป็นบัญชีผีมาติดตามคุณเพื่อให้คุณมีผู้ติดตามครบพัน ทีนี้ข้อควรระวังในการปั๊มยอดผู้ติดตามคือข้อหนึ่งนะ บางครั้ง TikTok มันจะจับได้ว่าผู้ติดตามคุณเป็นบัญชีผี มันจะผิดกฎ TikTok เวลาคุณสมัครคุณจำได้ไหมคุณย้อนกลับไปดูคลิปแรกที่โค้ชบีบอกว่าการสมัครในหน้า TikTok ต้องมีคุณสมบัติ3อย่าง จำได้ไหมอ่ะถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดให้ดู ดูนะ เวลาคุณจะสมัครในหน้า TikTok เนี่ยมันมีหลักเกณฑ์3อย่าง จำได้ไหม เดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยสมมติผู้ติดตาม ช่องใหม่ๆเลยเนี่ยผู้ติดตามไม่ถึงพันใช่ไหมอย่างช่องเนี้ย คุณจะสมัครในหน้าทำยังไงมาที่ขีด3ขีด แล้วมาที่คำว่า TikTok Studio แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงแล้วก็มาที่คำว่าTikTok Shop สำหรับ Creator อ่ะ เนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นว่าเนี่ย ต้อง1ปฏิบัติตามแนวกฎของชุมชนเนี่ยอันตรงนี้แหละที่คุณจะผิดเวลาคุณปั๊มยอดผู้ติดตามส่วนใหญ่นะ 90% มันจะใช้บัญชีผีหรือบอทมาติดตามคุณถ้า AI มันจับได้เวลาคุณจะสมัครในหน้าพอสมมุติว่าคุณปั๊มปุ๊บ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 3 นาที5 นาที คุณได้ผู้ติดตามพันละ ถ้าคุณจ้างนะจ้างไอ้พวกเว็บไซต์พวกเนี้ย ผู้ติดตามคุณครบพันจริงแต่ถ้าบอทมันจับได้ตรงเนี้ยคุณจะขึ้นเป็น ผิดหมายความว่าคุณปฏิบัติ ผิดกฎ TikTok คุณก็สมัครนายหน้า TikTok ไม่ได้อยู่ดี อันนี้คือข้อควรระวัง ตรงนี้คุณผู้ติดตามครบพันถูกจริงแต่ข้อหนึ่งคุณผิด เข้าใจยังมันก็ทำให้คุณสมัครนายหน้า TikTok ไม่ได้อยู่ดี เพราะการเป็นนายหน้า TikTok มันต้องมีครบ 3 ข้อ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้น ไอ้วิธีการปั๊มยอดผู้ติดตามเนี่ยก็เลยไม่ค่อยอยากจะแนะนำเลย เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะผิดกฎ TikTok ได้มากนะครับผมคุณก็ต้องหาดีๆเลยอะว่ามันใช้คนจริง ใช้คนจริงๆที่มาติดตามคุณ คุณเข้าใจป่ะ ไม่ใช่ใช้บอทซึ่งส่วนใหญ่โค้ชบีคิดว่ามันใช้บอทถ้าคุณจะปั๊มนะโค้ชบีว่าไปซื้อช่องเอาเลยดีกว่า นะไปซื้อช่องเอาเลยดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสรุปเลยนะ สายเขาเรียกอะไรสาย dark อะสาย dark อะไม่แนะนำเลยดีกว่าเอางี้สาย dark ไม่ค่อยอยากแนะนำถ้าจะทำจริงๆซื้อช่อง ไอ้ปั๊มยอดผู้ติดตามอ่ะอย่าทำนะครับมีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับสาย dark ไม่ค่อยอยากแนะนำนะสายที่คุณควรจะทำมากที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ สายขาวเพราะอะไรเพราะหนึ่งมันเกิดจากความต้องการของคนติดตามที่เขาอยากจะติดตามตัวคุณจริงๆ เขาสนใจคุณจริงๆเขาเลยมาติดตามสายให้ความรู้สายแชร์เทคนิคสายแบ่งปันแล้วพอคุณจะเริ่มมาขายในหน้า TikTok คุณก็จะขายได้ด้วยเพราะคุณมีผู้ติดตามที่มันเป็นสาวกคุณแล้วจริงๆ เข้าใจคำว่าสายขาวนะ สาย2คือสายเปย์ก็คือคุณเข้าไปแลกเพื่อนเพิ่มเพื่อนไปใช้เงินจ่ายยิง ad โพสต์คุณ อย่างเงี้ยนะครับเข้าไปไลฟ์สดไปเปย์กล่องอย่างเงี้ยจริงๆไลฟ์สดอ่ะคุณเข้าไปไลฟ์สดไปพิมพ์คำว่าเกี่ยวก้อยไปพิมพ์คำว่าขอเพิ่มเพื่อนเดี๋ยวสักพักมันก็มีคนมาเพิ่มเพื่อนคุณเองแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ไม่ยากนะครับ อ่ะต่อมาสายเทคนิคก็บอกไปหมดแล้วดูเอ็ดสตรงสติ๊กแล้วก็มาสาย dark ทั้งหมดนี่แหละ4วิธีนี่แหละอ่ะโค้ชบีแนะนำนะให้คุณทำ3สายควบคู่กันไปไม่ว่าจะเป็นสายขาวโพสต์คลิป สายใช้เทคนิคแล้วก็สายเปย์เนี่ยทำร่วมกัน3อันเอาทำสายขาวก่อนให้เอาคลิปสายขาวดีๆมายิง ad นะครับแล้วก็บวกด้วยเทคนิคเพิ่มเพื่อนเทคนิคดู ad 3อย่างเนี่ยคุณก็ได้ผู้ติดตามเกินพันสบายๆภายในเวลา5วัน3วัน5วัน7วันคุณก็ได้แล้วนะครับผมลองไปปรับใช้ดูนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกสายใดสายหนึ่งตลอดนะคุณใช้3สายปนได้นะครับแต่เกิดใครอยากได้ทางลัดคุณก็ไปสาย dark ซึ่งก็ไม่แนะนำนะย้ำหลายรอบโอเคทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามให้ได้ครบพันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ